วัยรุ่นร้อยสิบคาบูไอสีโล่งอยู่ รีวิว รีวิวไปห้องอะไรอะไรไออัพจนขานหรอ
เดี๋ยว
ขานขานจนว่าขานอัพหรอ
แต่ว่าแต่ว่าสามแม่สามแม่โคไปจงใจว่าเมื่อกี้
นั่นก็
เดี๋ยวโคไปจงใจว่า
โบลูไอสีโล่งยุ่งยากเมื่อใดบางว่างร้อยสิบคาบูวัยรุ่นเรียบร้อย
พัดไอ้ไฟใหม่เลยบายอันมันหอนเลย
นั่นก็ ห่อนบ่
หอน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 เหี้ยเก๋ๆข่อยเลย
เออปลาซุปเขาหัวจะไปบ้างหัน โอ้มันสิบ่ได้คิวลอยกลัวพุตีปาดไปบ้างหันกลัวได้คิวลอยกลัว เดี๋ยวนี้หากูกำลังหาสปอร์ตไลท์มาอีกอันหนึงนี่อีกเอามาแปลงให้นี่อีก
ไอ้ มันช็อตบ่ไอ้มันช็อตบ่
เอียง
อันนี้
โอ้ช็อต
ปัด
ถ่ายได้ถ่ายลงถ่ายลงเบิดเลยก็ได้วัยรุ่นร้อยสิบคาบูเหรอไอ้ลง ช่องไอ้จะมีแบบว่าคนติดตาม 48 คน 49 คน ที่เรียหาติดตามเหรอแต่ว่าเพื่อนมันแบบว่า มันเที่ยวบักเที่ยวเด็กก็เลยลบเพื่อนออกนี่ทางมามาหารฟ้าเกียร์สามแม่ตอนนั้นแม่ก็ตอนนั้น ตอนนั้นถ้าตัดได้เกียร์สามสาวอะ
มึงคันเป็นผู้สาวกู
เอาโย่
มึง
เขาตัวแล้วไป
คันคันเป็นผู้สาวกูมึงก็สิเชื่อว่าสาวอีกแล้วเนี่ย
เว้ยเรื่องกะ
ท่านโตแล้ว